กระผมอดิศรเพียงเกษครับ ชนะอยู่ที่พวก สะดวกอยู่ที่เงิน เจริญอยู่ที่นาย ชิบหาย อยู่ที่ปาก กรณีของคุณแอดคาราบาว ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีแจ้งความ เพื่อดำเนินคดีฐานหมิ่นประมาท ที่คุณแอดคาราบาวไปใช้วาจา จาบจ้วงหยาบคายกับเขา ต่อมาแอดคาราบาวก็ขอโทษผ่านสื่อ แต่ว่าทางสุพรรณบุรีผู้ว่าราชการจังหวัด ก็ยังจะประสงค์ดำเนินคดี ต่อคุณแอดคาราบาว ผมว่าการเป็นอะไรก็ช่างครับจะดำรงอาชีพอะไรก็ช่าง ต้องอยู่ว่าตัวเองเนี่ยเหมาะสมหรือไม่ คู่ควรหรือไม่ ควรจะพูดสิ่งไหนไม่ควรพูดสิ่งไหน ถ้ายังมี ความโกรธความโลภความหลงโดยเฉพาะโมโหมีอคติ ไร้สติ ไปกล่าวหาบุคคลอื่น โดยไม่ได้ยั้งคิดคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่กว่าบุคคลอื่น อยู่ยากครับอยู่ลำบาก ผมกำลังกล่าวว่าไม่ว่าคุณจะเป็นศิลปินแห่งชาติหรือยิ่งใหญ่กว่าศิลปินแห่งชาติ คุณตายเพราะข้อ4ครับชิบหายอยู่ที่ปาก มรรคมีองค์8มีต้องคิดชอบต้องเจรจาชอบนั่นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงสั่งสอนไว้ แต่คนใดหลงตัวเองลืมตัวเอง ไปกล่าวหาบุคคลอื่นดังที่ผมกราบเรียน อยู่ยากครับ ผมไม่มี อคติกับใครแต่ผมไม่อยากให้เอา สิ่งที่ไม่มีประโยชน์ต่อสังคมเลยนะครับเอาเฉพาะอารมณ์ของคนคนเดียวเนี่ย มาเป็นเรื่องเป็นราวพาดหัวข่าว ในหนังสือพิมพ์หลายฉบับ ผมขอเตือนนะครับ ยิ่งสูงต้องเล็กนะครับ ยิ่งสูงก็ต้องยิ่งหนาว ยิ่งสูงยิ่งเล็ก ไม่ใช่ว่า แหมตัวเองเป็นโน่นเป็นนี่ซะหน่อยหลงตัวเองลืมตัวเองไป บ้านเมืองอยู่ลำบากครับ จึงฝากไว้ ไม่ว่าจะเป็นแอดคาราบาวหรือใครก็ช่าง ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดหรือตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์สูงขนาดไหน ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ ครับชนะอยู่ที่พวกไม่มีพวกไปไม่ได้ สะดวกอยู่ที่เงินคือมีเรื่อง ในการเคลื่อนไหวต้องใช้เงิน เจริญอยู่ที่นาย ผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาเข้าใจกันงานก็เดินแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวง1 ถึง 3ทำครบถ้วนหมดแต่มาตายข้อ4คือชิบหาย อยู่ที่ปาก จึงฝากไว้นะครับจึงฝากไว้คนเราอยู่ไม่ถึง120หรอกครับก็ไปทุกคนอย่าหลงตนเอง ความจริงทุกคนเล็กกว่าโลงครับ ทุกคนเล็กกว่าโลงไม่มีใครใหญ่เกินโลงที่จะใส่ร่างอันไร้วิญญาณของพวกเราทุกๆคนครับคิดดีๆนะครับคิดให้สังคมมอบเกียรติศักดิ์สูงศักดิ์ให้พวกคุณแต่อย่าใช้ตำแหน่งหน้าที่จนละลืม ความโลภโกรธหลงมีสติที่ฟั่นเฟือนมีสติที่ไม่ใช้สติจึงปรากฏเป็นเรื่องเป็นราวที่ไร้สาระของบุคคลคนหนึ่งนะครับผมเองไม่ได้ฟังเพลงเขามานานแล้วนะครับเพราะผมคิดว่าเขาไม่ใช่ นักดนตรีเพื่อชีวิตอะไรหรอกครับเป็นนักดนตรีเพื่อชีวิตของเขาเองครับ